โอ้ เพิ่งบกลงได้ เมตรหนึ่งตัวนี้ ผมกำลังมาครับ ผมคาหลาย พอ หกนิ้ว บักใหญ่เลยพญานาคอนาคอนดา แต่ อาที่เก้าสิบหก ลากสบาย แน่นหลายเครื่องเนี่ย พอมีควนเลย ท่านผู้ชม ตำแหน่งเล็งปกติจน แต่ว่าจะ มัดบดีว่าจะแกงๆหน่อยนะ คุ้มค่าหลายครับซื้อเพิ่นมาเท่าไหร่ สองหมื่นเก้า โอ้เป็นไปแล้ว ล้อ ล้อยางก็จะเป็นจังซี่ละ ทำงานคุ้มค่าแล้วอาที่นะ พูดเบิ้งบานเลยท่านผู้ชม เบิ้งหมองมันไปบานเลย ขย้อนมันไปมัน พูดบานเลยนก นกกระย่างขาวอ่ะ จะมาเก็บปลากันว่าท่านสูบน้ำใส่เข่า เออท่อเป็นไง เอาจะนำทางกันไปเบิ่งครับ พาเบิ่งครับ จับสองมือบ่ได้ใส่มือใส่ เร็วหน่อยสักหน่อย สูบใส่อัน น้ำน้ำเขื่อนมาบ่ฮอด มื้อนี้ พี เอ็ม สีเหลืองนะ มันสิสีส้มมาละ โอ้ ท่วมหลายก็บ่ดีเด้เขาบ่ได้หันใจ เขาบ่ได้หันใจ คือสิต้นหลอดครับ เขาบอกว่าเขาหน้าปังเนี่ย น้ำที่ท่วมได้อยู่ประมาณ สี่ห้า มื้ออาทิตย์หนึ่งก็บ่เป็นหยังแต่ว่า เพียงแต่บ่แผ่แล้วก็ต้นสิหลอดสิเป็นต้นเข็ม เท่านั้น เขาลง น้ำเขื่อนมาบ่ถึงครับแถวตรง น้ำเขื่อนมาไม่ถึง ก็ต้องเอาน้ำในอันนี้โอ้ เอาละตัวนี่ คุณ คุมอยู่บ่เนาะไฟป่า เอาละเดี๋ยวขึ้นภู จัดแล้วครับ มีใครแจ้งเพิ่นบ่เนาะหนึ่งสามหกสองสายด่วนไฟป่าไหม จัดแล้วจัดแล้ว โอ้สิได้แจ้งเพิ่นแล้วโอ้เอาบ่อยู่เด้อเนี่ยภูเขาอ่ะ ผมนี่มาหน้าผมแจ้งเรื่องอ่ะ โอ้ เดี๋ยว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 ถ่ายคลิปอยู่ โอ้พบเห็นไฟป่าเขาให้แจ้งหนึ่งสามหกสองนะครับนะคุณ โอ้เอาฟังมาหน่อยเนาะ ครับ สายยาวร้อยเมตร สายยาวร้อยเมตรครับ สายยาวร้อยเมตรครับ เครื่องเก้าสิบแห้งมันคือแห้งถึงเหรอ เครื่องมันใหม่เครื่องมันสด มันเลยแห้ง เครื่องใหม่เครื่องสด แต่ว่าสาย สายน้ำมงน้ำมันต่างๆกับว่าท่านได้เปลี่ยนดอก เป็นนาทีแล้ว เจ็ดแล้ว สูบน้ำใส่หน้า โอ้ อีกเป็นชั่วโมงหมดแล้วเนี่ย อีกเป็นชั่วโมงครับจึงจะบก โอ้อันซ่อนเครื่อง สุดยอดเลยท่านผู้ชม